สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชี่ยมือเลขออกเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ อ่ามาสวยจักหน่อยเด้อค่ะท่านผู้ชมถ้าเลขเพิ่นอยู่ค่ะ แต่ว่ากะสิมีมาอีกอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้น้ำเชี่ยกะสิมา อ่า วางแนวทางเลขมาจากเกาหลีเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเลขเจเพิ่นมาจากเกาหลี เพิ่นส่งให้บ่แม่นพี่สาวเกาหลีที่เพิ่นส่งลาวให้เด้อค่ะท่านผู้ชมคนละคนค่ะ อ่า เพิ่นผู้นี้เพิ่นเป็นเจเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเพิ่นถือเลขหลายหลายค่ะงวดเจ็ดสามล่าสุดนั่นหังคักค่ะท่านผู้ชม ค่ะอ่าเพิ่นส่งเลขให้ค่ะ บนล่างของเพิ่นเลขบ่หลายดอกค่ะท่านผู้ชม แต่ว่ามันแฮงซื้อบ่ได้หรอกค่ะ แต่ว่าหม่องใดเพิ่นซื้อได้ก็สิมีอยู่เนาะค่ะ ร้อยหนึ่งก็อาจสิมีประมาณห้าสิบ หม่องเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ แต่ว่าน้ำน้ำเชี่ยนี่บ่ได้แล้วค่ะท่านผู้ชม ค่ะเอา ก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังเลขของเจเพิ่นส่งมาให้แต่เกาหลีอ่าน้ำเชี่ยก็ยังสิสรุปแนวทางที่ว่า อ่าเลขที่เพิ่นเดินดีงวดวังหันไหมค่ะท่านผู้ชมค่ะน้ำเชี่ยก็ย่านพี่น้องลืมก็เลยมาตอกย้ำให้อีก มือเลขออกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ อ่า น้ำเชี่ยก็ขอขอบพระคุณเซียนและอาจารย์และปู่ทุกท่านที่เพิ่น ส่งมอบแนวทาง มื้อนี้ก็รู้ผลแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะแล้วก็น้ำเชี่ยก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องน้ำเชี่ยกับเก่ามาเชียร์แล้วก็ อูน้ำใจ ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ถืกเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าเลขอันหลายเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะเอาไปรับชมรับฟังกันเลยเด้อค่ะ เอาค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับ
<laughs> ค่ะ
มื้อนี้กับมือสันวันดีเด้อครับพี่น้องเนาะครับแต่ว่าก็มีตัวเลขให้พี่น้อง
โอ้ยค่ะ
เอฟ ซี ได้ คัดกรองไว้ครับพี่น้องเนาะ
แต่ว่าเฒ่าก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขเมื่อคืนข่อยฝัน
สันว่า
ข่อยฝันว่า เอ่อ มีคนบอกว่าเลขสอง เลขสองเลขออกแล้ว
เลขสองเลขออกแล้ว
อืมข่อยย่างไต่กันแท้อยู่ข่อยไปเก็บบักม่วง ข่อยเก็บบักม่วงด้วยเฒ่า ข่อยเก็บบักม่วงให้เด็กน้อยเด็กน้อยมาแต่ต้นงวดจนว่าปิดท้ายงวดเลย ข่อยเก็บบักม่วงอยู่หน้าเฮานี่ล่ะไต่กันแท้ไป บัดนี้ อ่าข่อยเลยย่างไต่กันแท้ไปเพิ่นเอากล่องอีหยังให้บุเฒ่าเป็นสี่เหลี่ยม นี่ล่ะเป็นหยังคือบ่บอกโตแดงๆจึงกึงคือจังปูซี่ปะขาวนำไปบอกอยู่กรุงเทพเจ็ดห้าเนาะเฒ่าเนาะ
ครับ
ค่ะเอาบ่เลขเอาเจ็ดห้าถือกอีหลีเนาะ ตอนนั้นค่ะท่านผู้ชมจำได้บ่ค่ะที่เพิ่นไปยืนบอกน้ำเชี่ยใส่สุดขาวค่ะ
ครับ
อ่า ปูซี่ปะขาวค่ะ อันนี้เป็นกล่องสี่เหลี่ยม ข่อยเห็นกับตาเลยเพิ่นยื่นให้ บานเพิ่นเลยว่าเลขสองมันออกแล้วล่ะ เอา ห้วยสองหยังล่ะกันสิว่าสองสี่
สองสี่หมกม่วงอีกเนาะ
บักม่วงอีก
แต่ว่าบ่ได้กินเลยฝันว่าได้กินน่ะเจ็ดศูนย์เลย แต่เก่า
อืมเก็บบักบวงให้ว่ามีแต่หน่วยใหญ่ๆดิเฒ่าเก็บให้เด็กน้อยอีก สี่เจ็ดสองถูกแล้ว
มีบ่ได้เห็นน้ำเสียวมีเจ็ดยังไง
เฮาก็วางตัวเลขไปตั้งเมื่อวานแล้วค่ะ
เจ็ดสองเนาะ
ค่ะ
สี่เจ็ดสอง
เอาค่ะท่านผู้ชมนี่คือความฝันน้ำเชี่ยเว้าให้ฟังค่ะ อ่านี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเลข อ่าเจมาจากเกาหลีเด้อค่ะ งวดว่างหันค่ะน้ำเชี่ยก็บ่สามารถเอาออกให้พี่น้องเบิ่งได้เนาะเพิ่นมี ราคาพร้อม <laughs> ป๊าดค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ อ่าเพิ่นซื้อบนรางเด้อค่ะเพิ่นซื้อเลขซ้ำนี่ล่ะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่ามื้อเช้าเพิ่นโทรมาอีกเขียนตัวสีแดงให้ในเฒ่าเลขสามตัว
ครับ
อ่า สี่แปดหนึ่งนี่ใส่นี่ก็ได้ ค่ะเพิ่นโทรมาแต่เช้าๆเพิ่นค่ะท่านผู้ชม สี่แปดหนึ่ง
อ๋อมันก็นี่น้ำเชี่ยรักลอยเฮาซี่ก็
เออหลักร้อยเนาะ
จับใส่นี่อยู่แล้วครับผม
พี่สาวใจบุญเนาะหลักร้อย
ครับผม
ค่ะ เอามันก็เข้าเลขเพิ่นคือเก่านี่
แมนนี่ จับซีใส่หมดเลยครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
มักหางใด
เจ้าเจ้าว่ามันมาหลีเด้อค่ะท่านผู้ชมมันสัตว์ก็โมแดงจึงครึ่งพุ่นน่ะค่ะท่านผู้ชม
หลักร้อยสี่ครับผมสี่แปดหนึ่งใส่แล้ว
ค่ะเพิ่นซื้อบนล่างกลับนำเด้อค่ะท่านผู้ชม บนล่างกลับด้วย ค่ะ คันถืออยู่ในนี่คันบนล่างกลับนำก็ถือว่าคุ้มเนาะค่ะ แต่ว่าน้ำเชี่ยเบิ่งแล้วนี่เลขพี่น้องซื้อบ่ได้ เป็นจำนวนหน่อยที่ซื้อได้ สำหรับน้ำเชี่ยนี่ ได้เป็นบางตัวอยู่นี่เนาะเฒ่าเนาะ
แมนครับผม
โอ้ยจักว่าอีหยังเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นโทรมาแต่เช้าก็อ่าสี่แปดหนึ่งกะชนกับ อ่าเลขพี่สาวใจบุญเนาะ
ครับ
ค่ะสองเจ็ดก็ยังติดอันดับอีกเฒ่า
สองเจ็ดนี่บ่ถิ่มเลยครับ
ค่ะ สองเจ็ดก็บ่ถิ่ม
สี่สองเจ็ดใส่เข้าไปครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมพี่ประกายเพิ่นก็มักเจ็ดสองสองเจ็ดเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
งวดว่างหันน้ำเชี่ยก็ว่าพี่ประกายมักเพิ่นฝากมาเพิ่นมักสามเจ็ดเจ็ดสามแม่นอีหลี
ตรงๆเลยเนาะ
เออ
ครับ
สองเจ็ดเจ็ดสองค่ะ อ่า พี่น้องก็สิว่าคือบ่เอามาลง อันโทรศัพท์เพิ่นแห้งเด้อค่ะท่านผู้ชมโทรศัพท์เพิ่นตายเอ้ยโทรศัพท์เพิ่นเสียค่ะ
ครับมันแห้งละครับผม
ค่ะ ปกติเพิ่นก็ติดต่อกับน้ำเชี่ยตลอดคนละพี่สาวเกาหลีที่ปล่อยเล่าคนละคนเด้อค่ะท่านผู้ชมคนละคนค่ะเอา ค่ะ น้ำเชี่ยก็เอา มาสรุปให้พี่น้องเบิ่งอีกเพราะว่าเลขกัน เพิ่นเคยเข้าก็เลยสรุปให้เบิ่งงวดว่าหันเลขเจ้เพิ่นเข้าเด้ค่ะสามเจ็ดเลขบนน้ำเชี่ยสิสรุปแต่บนเด้อค่ะบน นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เจ็ดศูนย์ก็มีเด้อเท่าที่เจ้าว่า
ครับ
แกบักม่วง ค่ะ เอาอันนี้หมู่บ้านน้ำเชี่ยสรุปกับพี่น้องเนาะอันนี้ค่ะ
ครับ หกสำนัก ส่วนเด่น
บ่ได้แล้วเท่าบ่ได้ ซื้อบ่ได้
อ๋อ
โอ้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ นี่ล่ะค่ะ สองแม่บุญขอให้มาเด้อค่ะท่านผู้ชมแม่บุญปล่อย วิ่งสองบน หลังจากเลขออกประมาณสองสามมื้อน้ำเชี่ยก็เอามาลงคลิปเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ สองบน ค่ะ เดี๋ยวเอ่อสิมี เพิ่นว่าสิส่งให้อีกด่วนเลย อ่าสวยๆพุ่นล่ะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าเลขเพิ่นสิคัดให้อีกผู้ใหญ่ใจดีนะคะท่านผู้ชม ค่ะ เอาแคปหน้าจอเดี๋ยวน้ำเชี่ยสิสรุปเลขที่ว่าเพิ่นเดินดีเนาะ
ครับผม
ค่ะงวดว่างหันขออนุญาตเอาออกแล้วค่ะชุดนี้บัดค่ะพี่น้องคงสิจดท่านนั่นล่ะค่ะเอาเอามาเท่าบัน ค่ะ มาเลยค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมอย่าลืม ค่ะอย่าลืมสายด่วนเก้าเก้าเด้อค่ะท่านผู้ชมเอียง
เทละสามบ่
เออ ค่ะอย่าลืมสายด่วนเก้าเก้าเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เพิ่นมาแต่ สองสามมื้อแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ สายด่วนเก้าเก้า นี่ค่ะเพิ่นเคยเข้าเนาะ
ครับผม
ค่ะ
เข่าสองตัวครับ
แมนวิ่งกับเข้าเต็มๆเลยเนาะเถาะ
แม่น
สองงวดถ้าพี่น้องมักวิ่งก็สิได้เงินล้านอยู่ค่ะท่านผู้ชม น้ำเชี่ยเต็มที่ก็สองร้อย เลขประมูลกับเขาเด้อค่ะแต่ว่าเพิ่นเข้าคู่ทางเจ็ดสามค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยก็นำเสนอที่ว่าเลขเพิ่นเข้างวดที่แล้วบัดนี้งวดงวดนี้น้ำเชี่ยก็ปล่อยคลิปไปแล้วอันนี้ปล่อยคลิปอ่าที่เอามาให้เบิ่งนี่คือปล่อยคลิปไปแล้วเลยเอามาสรุปมือเลขออกให้พี่น้องเบิ่งอีก คือตอกย้ำไปอีกว่าเป็นจะเป็นไปได้บ่ค่ะมื้อนี้ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม วิ่งสองกับเก้า ค่ะ งวดว่าหันเพิ่นกับเขาเด้อค่ะท่านผู้ชม มักบ่ค่ะอยู่นี่น้ำเชี่ยสิเอาอยู่ ค่ะพอเจริญศิลป์เพิ่นเข้าสองงวดติดมาแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะเพิ่นก็วิ่งเจ็ดค่ะท่านผู้ชม นี่ล่ะค่ะจับคู่เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดเก้าค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะเอาขออนุญาตเอาออกเด้อค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ อ่างวดก่อนเต็มๆที่เท่าเจ็ดสามบ่ต้องกลับเลย
เลขล็อกของแท้กทมครับผม
แมน สี่คู่วิ่งกับเขาวิ่งเจ็ดพร้อมเนาะค่ะแล้วก็เจ็ดสามเต็มเต็มค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ลงไปแล้วค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะมักบ่ค่ะ
หาหนึ่งนี่หาซื้อยากอีกแล้วครับผม
ค่ะ อย่าลืมพระอาจารย์คงโคราชค่ะอย่าลืมถ้าถ้าเป็นจริงแล้วถ้าพอสำเนียงเอาอยู่ท่านเอาบน ซีนี่แถวซีนี่คือตัดออกเลยค่ะคือจะงวดว่าหันเนาะเถาะ
ครับ
ตัดออกก็เหลือแค่หกคู่บนเนาะเข้าเต็มเต็มเจ็ดสามค่ะท่านผู้ชม
แม่น นี่ถ้าถ้าตัดออกก็จะเหลือฟังนี่กันหนึ่งสามสองสามห้าสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามครับ
อืม ค่ะโอ้ถ้าเอาน้ำปูอีกดินี่เก่ามาเชียร์แล้วค่ะท่านผู้ชมสูตรเพิ่นกะห้าหนึ่งค่ะ
ครับ
ห้าหนึ่งห้าแปด
เพื่อเป็นตัวทางไปอยู่นี่นะครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ใส่หลักลอยเข้าไป
เพิ่นเพิ่นเพิ่นกระส้นกันกับเลขล็อกกทมเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ อันนี้คำนวณเองได้ครับพี่น้อง
ห้าหนึ่งกับห้าแปดเนาะ
ครับ
ค่ะโอ้งวดว่าหันนี่โอเคค่ะเดี๋ยวนี้เลขล็อกค่ะท่านผู้ชมเอาขออนุญาตเอาออกเด้อค่ะท่านผู้ชม
เอาอีกสามอีกชุดหนึ่งครับผม
ค่ะ
เป็นการสรุปไปในตัวนำ
ค่ะส้นกันหลายอยู่ด้วยเจ็ดสองนี่โอ้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
หนึ่งแปดห้าหนึ่งนี่ห้าหนึ่งกระดังค่ะ
ชุดนี้น่าสนใจได้ครับพี่น้องติดไว้แน่ครับผมนำเชียร์สรุปแนวทางเลขดังบนล่าง
ค่ะ ค่ะ คันคันสรุปปุ๊บนี่น้ำเชี่ยสิดึงพี่น้องมากเลยค่ะแฟนคลับทางช่องมาสรุปซอยกันค่ะ
ครับ ใส่กันเบิ้ง ครับ
ค่ะนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งน้ำเชี่ยเอามาตอกย้ำอีกค่ะ
ครับ
พอบางพี่เลขเด่นบนเพิ่นสิบ่หลุดค่ะแปดกับเก้าค่ะนี่พอจับค่ะพอก็โอเคอยู่ดีพอบางพี่เอาเท่าเพิ่นก็มีสองเจ็ดคือเก่าเพิ่นบ่จับนี่เห็นบ่
ครับ
ส่วนมากเลขเพิ่นสิหยอดลงมาจังซี่มันสิเข้าเด้
อยู่ในกลุ่มนี่แหละครับผม
ตัว อืมตัวหยอดลงมาเนี่ย
เป็นเลขบนอยู่ในกลุ่มนี่แหละ
ค่ะเพิ่นจับเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดนี่ก็ไปชนกันหลายทีอยู่
ครับ
ค่ะอันนี้เลขต้นกล้วยเนาะระวังหาผามเบิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขทูปหนึ่งหนึ่งสองบอกแต่พี่น้อง เอฟ ซี เจ้าของเพิ่นสิ
ครับ
บ่เอาค่ะ
ตั้งแต่ขอตะโดนเนาะเดี๋ยวสิลืมนี่ครับผมมามาตอบเตือนย้ำพี่น้อง
แม่น ว่าอันอัดคลิปแล้วเจ้าจัดการเลยเด้อเฒ่า
ครับอันนี้ก็คือที่พากันเห็นเนาะครับผมเห็นนำกัน
ค่ะ แปดนี่ตัวบักใหญ่เลยเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะหนึ่งห้าหนึ่งโอ้ยกันแม่นออกตัวนี้นี่มึงเอ้ยค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอาจังใดก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีทุกท่านเด้อค่ะ แฟนคลับของน้ำเชียกับเก่ามาเชียกับอ่าน้องอูเนาะค่ะท่านผู้ชม อูน้ำชัยค่ะ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีทุกท่านมื้อแลงนี่ให้ได้เฮปังๆ ให้ได้โทรมาหาน้ำเชียน้ำเชียแม่ถือกพ่อถือกอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชม น้ำเชียก็โอ้ยให้ได้ฟ้อนอ้อมเฮียนได้เด้อมื้อแลงสามตัวตรง สวัสดีค่ะ